ขอบคุณใจส้มค่ะ ใจส้มหนึ่งดวงจ้ะ ใจส้มหนึ่งดวงจากใครเอ่ย ใจส้มหนึ่งดวงจากใครเอ่ย สวัสดีทุกคนเลย อ่ะฮะ เออ สวัสดีจ้า สวัสดีคุณหน่อยจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านเลย ใครที่เข้ามาแล้วก็นะฮะนิดนึง นิดนึงนะคะ เริ่มต้นด้วยการแบบว่าเคาะจอเคาะใจให้แม่ค้านิดนึงได้ไหมเอ่ย เคาะจอเคาะใจให้แม่ค้านิดนึงหน่อยได้ไหมเอ่ย ได้ก็คือได้ไม่ได้คือไม่ได้จ้ะ ขอบคุณบ้านบุญยนันท์นะจ๊ะ เออ วันนี้เหรอวันนี้คืออะไร วันนี้เหรอคืออะไร วันนี้เหรอคืออะไรอ่ะ อะไรคือวันนี้เหรอ สวัสดีจ้า อ๋อ วันที่ยี่สิบห้าใช่ วันที่ยี่สิบห้าไม่ใช่วันนี้ยี่สิบห้าจ้ะ ยี่สิบห้าจ้ะเธอ ยี่สิบห้าเนาะยี่สิบห้า แดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา อ่ะสี่ร้อยเจ็ดสิบสองท่านว่ายังไง สี่ร้อยเจ็ดสิบสองท่านว่ายังไงคะขอจอให้หรือยัง ขอจอให้แม่ค้าหน่อยเด้อ ไป จะดูสาธุสองชอบเกี่ยวกับเรื่องพระอาสาธุสองก็จะเป็นการตีแผ่เรื่องของธุรกิจ นะคะการเอาศาสนามาทำเป็นเรื่องของธุรกิจโมเดลการสร้างบุญนะคะและที่สุดท้ายแล้วก็ เอ่อ นะคะอืม เป็นเงินบุญของคนบาปนะคะอืมนั่นแหละ ก็ว่ากันไปหนังดีนะสาธุสองอ่ะ ทำได้ดี ดีตั้งแต่สาธุหนึ่งแล้ว น้ำพริกอร่อยหอมกรอบมากขอบคุณพี่ออมมาดีจ้า พี่ออมมาดีขอบคุณค่ะอีกสักถุงไหมคะอีกสักถุงไหม ตะกร้ามีเยอะแยะมากมายเลยนะคะเออสักหนึ่งบ้านไหมเผื่อใครแบบ อยากจะแบบว่า เอ่ออุดหนุนแม่ค้าคนสวยคนงามคนนี้นะคะ เผื่อเผื่อ ตามมาดูจากช่องอาจารย์เบียร์อ่าอาจารย์เบียร์ทำอะไรเอ่ยวันนี้ อาจารย์เบียร์ทำอะไร วันนี้อาจารย์เบียร์ทำอะไร สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดคนสวัสดีค่ะสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดคนสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลย สักหนึ่งออเดอร์สักหนึ่งบ้านนะคะทุกคนจ๋าไปจะปีใหม่แล้วนะ จะปีใหม่แล้วนะจ๊ะคุณพี่ๆแม่แม่ป้าป้านะนะอาอายายายทั้งหลายอุดหนุนสินค้าด้วยจ้ะ ยังไม่ได้ไลฟ์เลยครับผมเหงาเออจะปีใหม่แล้วว่าขอออเดอร์หน่อยได้ไหมทุกคนจ๋าจะปีใหม่แล้ว นะสินค้าแพรรี่อุดหนุนสินค้าแพรรี่หน่อยนะคะจะปีใหม่แล้วจ้ะ เดี๋ยวก็จะจะหยุดแล้วนะจะให้เด็กๆหยุดทำงานละ นะคะวันนี้วันที่ สิบเจ็ดแล้วสิบเจ็ดแล้ว ไม่เกินยี่สิบห้าให้หยุดละ ยี่สิบห้าต้องหยุดแล้ว หนึ่งบ้านนะคะหนึ่งบ้านนะขอบคุณค่ะไป อุ้ยขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบสิบดอกนะคะดอกกุหลาบสิบดอกขอบคุณค่ะ ดอกกุหลาบสิบดอกขอบคุณมากจ้าดอกกุหลาบสิบดอก หนึ่งบ้านมาเลยใครใจดีหนึ่งบ้านมาเลย ขอหนึ่งออเดอร์นะคะขอหนึ่งออเดอร์นะคะ ใครใจดีจิ้มใครใจดีจิ้มนะจ๊ะเออมาเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบด้วยนะคะดอกกุหลาบด้วยเออไป ดอกกุหลาบหนึ่งดอก นะคะขอบคุณค่ะกำลังดูสินค้าหมายเลขสองขอบคุณค่ะสามร้อยสี่สิบท่านไปเลยเร็วสามร้อยสี่สิบท่านหนึ่งด้านหนึ่งบ้านได้ไหมจ๊ะ ขอหนึ่งบ้านได้ไหม หนึ่งบ้านได้ไหมจ๊ะเออใครใจดี เปิดเปิดออเดอร์แรกให้หน่อยได้ไหม เปิดออเดอร์แรกได้หน่อยให้หน่อยได้ไหมคะน้ำพริกกรอบหอมทำใหม่นะคะน้ำพริกแพรรี่สูตรทำเองนะจ๊ะ กากหมูเจียวเองพริกกระเทียมเจียวเองทำเองทุกขั้นตอนเพื่อว่าอยากให้มันได้แบบสินค้าที่มันสดใหม่สนใจกดตะกร้าให้แม่ค้าได้นะจ๊ะ สนใจกดตะกร้าให้แม่ค้าได้สักหนึ่งออเดอร์นะคะ ป่ะใครจะใจดีเปิดเปิดบิลแรกเปิดบิลแรกออเดอร์แรกของวันให้หน่อยคุณหมูตูนขอบคุณค่ะ คุณหมูตูนขอบคุณนะคะนี่ขายไปแล้วนะคะหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดออเดอร์นะคะน้ำพริกกากหมูเรา สักหนึ่งบ้านนะจ๊ะสักหนึ่งบ้านเออกำลังดูสินค้าใหม่เลยค่ะลองดูสินค้าในตะกร้าได้เลยจ้ะ ดูสินค้าในตะกร้าได้เลยสักหนึ่งบ้านหนึ่งใจใดๆไปนะจ๊ะ หนึ่งบ้านหนึ่งใจใดๆไป มาเลย ชอบดูกีฬากีฬาอะไร ไม่ชอบดูกีฬาค่ะไม่ค่อยได้ดูทำไมถึงถามว่าชอบดูกีฬาเหรอคะ ไม่ค่อยได้ชอบดูกีฬานะคะ ไม่ค่อยได้ดูแต่ก็ดูได้ ดูได้ถ้าเป็นแบบกีฬาทีมชาติอะไรอย่างนี้ได้บอลเล่อะไรอย่างนี้ได้ดูพอดูเป็นอยู่ กีฬาอื่นๆก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดูไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ขอบคุณคุณปุ้มปุ้ยค่ะมาแล้วออเดอร์แรกกลับขอบพระคุณค่ะอ๋อไม่ใช่อันนั้นเชียร์น้อง น้องสาวแฟนน้องกีตาร์ไง น้องกีตาร์ไง เชียร์น้องกีตาร์น้องกีตาร์เก่งติดทีมชาติแล้ว เขาเป็นญาติกับประกรณ์ศรีไง อืมก็ต้องเชียร์กันส่งกำลังใจให้นาง สู้ๆสู้ๆเก่งนะ เก่งนะ ใช่บอลเล่สนุกบอลเล่มันดูแล้วมันสะใจดี อุ้ยขอบคุณค่ะสามบ้านแล้วค่ะสำหรับวันนี้ สามบ้านมาแล้วแม่คนใจดีมาแล้วคนใจดีอุดหนุนแพรรี่มาแล้ว สามบ้านแล้ว สามบ้านของวันสามบ้านของวันมาแล้วจ้าสั่งแล้วแม่ขอบคุณค่ะนี่เห็นปะล่ะ เธอออเดอร์ฉันมาแล้วนะแล้วคนอื่นล่ะออเดอร์มาแล้วนะ อร่อยมากค่ะนายสั่งมาลองติดใจเห็นปะล่ะ นายสั่งมากินแล้วเราก็ต้องสั่งบ้างไม่ใช่ให้แต่นายสั่งเออเราก็สั่งได้ ไปเลยคนละบ้านช่วยกัน เอออย่าให้นายสั่งให้เรากินอย่างเดียวสิเราก็สั่งเองได้นะคะ คนละบ้านช่วยกันเธอไปก่อนที่มันจะแบบว่านะ นี่คุณปุ้มปุ้ยสั่งแล้วขอบคุณค่ะออเดอร์ขึ้นแล้วนะคะคุณปุ้มปุ้ยออเดอร์ขึ้นแล้ว หนึ่งบ้านหนึ่งออเดอร์มาเลย สักหนึ่งบ้านสักหนึ่งออเดอร์ ช่วยกันนะคะกดเลยเขาจะเข้าใจถุงเล็กถุงใหญ่มีถุงเล็กถุงใหญ่มี ใจดีแค่จิ้มตะกร้าก็พอค่ะ ใจดีก็แค่จิ้มตะกร้ามาเลยช่วยกันนะจ๊ะเออสักคนละ หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อมาเลยเบาๆหนึ่งออเดอร์เบาๆสำหรับค่ำคืนนี้ นะคะ สามร้อยสี่สิบเก้าท่าน สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ใครใจดีมาแล้วสั่งน้ำพริกได้นะทุเรียนทอดก็มีนะถุงใหญ่ๆ ทุเรียนทอดแบบเกรด เอ พรีเมียมแบบทอดใหม่ ทอดใหม่ทอดวันต่อวันทุเรียนทอดมีนี่ถุงใหญ่ ใครชอบของของกรอบๆแนะนำทุเรียนทอดนะคะทุเรียนทอดมีน้ำพริกมีนะคะกดดูในตะกร้าเลยทุเรียนทอดแบบเกรด เอ พรีเมียมนะคะสีจะต้องเหลืองนวล ทั่วกันทั้งแผ่นนะคะอันนี้คือทุเรียนทอด by แพรรี่ไพรวัลย์นะคะทุเรียนทอดแนะนำเลยเกรด เอ นะคะพรีเมียมนี่เดี๋ยวปักตะกร้าให้เธอนี่กดเลย ไป เออ หรือใครอยากได้เซ็ตท่านทูตไหม อยากได้เซ็ตลูกท่านทูตไหมชุดของฝากรวมทุกสิ่งทุกอย่างลดไปแบบ ห้าร้อยกว่าบาทอ่ะ เออ มีนะอืมเซ็ตลูกท่านทูตกำลังดูสินค้าหมายเลขสองขอบคุณค่าขอบคุณค่า ตึบตึบหูนิดหน่อยทุกคนกดตะกร้าให้หน่อยนะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ใจดีก็แค่จิ้มตะกร้านะคะเออ ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ สักหนึ่งบ้านติดตามแล้วคุณไอซ์ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ติดตามค่ะ กดติดตามกันได้คุยกันใจจอยกันอะไรกันใดๆได้หมดเลยนะ ได้หมดเลยสามร้อยหกสิบสี่ท่านสวัสดีค่ะ สามร้อยหกสิบสี่ท่านสวัสดีนะคะ ขอหนึ่งออเดอร์นะจ๊ะขอหนึ่งออเดอร์ขอหนึ่งบ้าน เผื่อใครจะ อยากได้ของไปทานเนี่ยปีใหม่แนะนำน้ำพริกเลยปาร์ตี้ที่สุด คือที่สุดมีน้ำพริกแพรรี่ไว้เป็นกับแก้มนะคะที่สุดเลย น้ำพริกได้ทุเรียนทอดได้กดตะกร้าไปค่ะอ่ะ ดูกันไปทุกคนชอบอันไหนกดอันนั้นขอบคุณสำหรับสองหมื่นใจด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับสองหมื่นใจค่ะ กำลังดูสินค้าหมายเลขสามขอบคุณนะคะจิ้มได้เลย จิ้มได้เลยจิ้มได้เลย คุณหมูเอิงเพิ่มสินค้าหมายเลขสามลงในตะกร้าแล้วขอบคุณค่ะ หนึ่งออเดอร์นะคะหาคนใจดีแถวนี้ก่อน หนึ่งออเดอร์จะหาคนใจดีแถวนี้ก่อนนะคะเออลูกค้าตั้งเยอะแยะนี่สี่ร้อยท่าน สักหนึ่งบ้านไปทุเรียนได้น้ำพริกได้ปลาได้ปลายังมีอยู่ กดกดช่วยกันแม่ค้าขอสักห้าสิบบ้านช่วงบ่ายนี้นะคะ กลับมาแล้วพักอยู่บ้านสองสามวันก็ขออนุญาตขายของก่อนนะคะเดี๋ยวปีใหม่แล้วเดี๋ยวหยุดไงเธอ หาเงินนิดนึงนะคะ หาเงินนิดนึงอุดหนุนกันหน่อย support กันหน่อย หาเงินนิดนึง นะคะสักบ้านสองบ้าน กำลังใจจากใครหนอเคยฟังไหมเพลงอ่ะ เออกดเลยสามร้อยท่าน กำลังดูสินค้าหมายเลขเจ็ดอ่าหมายเลขเจ็ดอะไรวะ <laughs> ตะกร้าเยอะมากวันนี้ไม่รู้อะ นี่ตะกร้าอะไรบ้างหมายเลขเจ็ดอะไรเอ่ยตะกร้าอะไรลองดูซิทุกคนไป สักหนึ่งบ้านนะสักหนึ่งบ้าน เอาสินค้าลงตะกร้าแล้วอย่าลืมชำระเงินให้แม่ค้าด้วยนะคะชำระเงินให้ด้วยจ้ะ จิ้มตะกร้าได้เลยจิ้มจ่ายจบจิ้มจ่ายจบกำลังดูสินค้าหมายเลขเจ็ดขอบคุณค่ะ หนึ่งออเดอร์มาเลยหนึ่งออเดอร์ หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อน้ำพริกก็ทำเองทำสดใหม่นี่เห็นปะล่ะ นี่น้ำพริกก็ทำเองเห็นไหม ปักจิ้มตะกร้าได้เลยจ้าน้ำพริกก็ทำเองนะจ้าน้ำพริกก็ทำเองจ้า กากหมูเจียวเองหอมกระเทียมเจียวเองจ้าทำสดใหม่สมุนไพรเน้นๆนะจ๊ะสามร้อยสามสิบหกท่านกดตะกร้าได้เลยอ้ามาแล้ว สี่คนได้ซื้อสินค้าจากรายนี้ขอบคุณค่ะมาแล้วสี่บ้านเห็นปะล่ะ กำลังแห่งความพยายามเห็นปะล่ะมีคนกดละสี่บ้าน อีกสักหกบ้านแม่อีกสักหกบ้านแล้วให้มันได้สักสิบบ้าน อีกหกบ้านใครอยากทานอะไรกดเลยไปอุดหนุนกันหวยไม่ถูกไม่เป็นไร หวยไม่ถูกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปลองงวดวันที่หนึ่งใหม่ <laughs> ลองงวดวันที่หนึ่งแล้วกันงวดปีใหม่อืมบอกแล้วอย่าซื้อหวยเยอะเป็นไงล่ะ ไปซื้อน้ำพริกได้กินแล้วเนี่ยตังไปซื้อหวยหมด เอาไปซื้อน้ำพริกดีกว่าได้กินด้วยอร่อยด้วยนะฮะกดตะกร้าได้เลย กำลังดูสินค้าหมายเลขสองขอบคุณค่ะหนึ่งบ้านนะจ๊ะ หนึ่งบ้านมาเลย
ครับผมทำไง
เดี๋ยวกูกูนึกมึงอยู่นี่กูจะให้เอากล่องอันนี้มาแกะแกะหมดละ แล้วกล่องไอ้นี่กูอยู่ไหนในแก้วกูเนี่ย
แก้วจานอีกหนึ่ง
ขยันจังสองถุงใหญ่เหลือเจ็ดร้อยห้าสิบเหรอคะใช่ค่ะพี่กดเลยกดได้แค่ไหนก็คือราคานั้นเลยจ้ะ เอาเอาเอาน้ำมาให้ด้วยนะน้ำเปล่า
เออ
เอาน้ำเปล่ามาก่อน
อืมเอาแก้
อยากขยันแบบนี้บ้างจัง แล้วก็ขยันได้นะคะ ก็ขยันได้ก็เห็นอยู่ขยันอยู่ทุกวันไม่ใช่เหรอคะคุณแม่จ้อขยันขอเงินนะคะเห็นขยันอยู่ทุกวันชีวิตคุณแม่ ชีวิตคุณแม่ เออนะคะคุณแม่ตื่นมาคุณแม่ก็ได้เงินแล้ว ชีวิตฉันไม่ต้องทำงานนะคะเออ ชีวิตฉันไม่ต้องทำงานค่ะฉันตื่นมาฉันก็ได้ตังค์แหละอยากใช้ชีวิตแบบคุณแม่ตื่นเช้ามาก็แบบมีเงินเข้าบัญชีเลยเด้งเข้าบัญชีมานะคะมีคนโดเนทให้ทุกวันอันนี้ไม่มีคนโดเนทให้เนาะก็ต้องมาแบบเออ น้ำพริกไหมคะทุเรียนทอดไหมคะเนี่ยนะพูดดังก็ไม่ได้นะหูสะเทือน หนึ่งบ้านค่ะ
เธอ
กลับบ้านหรือยังคะเนี่ย
เธอแล้วเอาออกแล้วมันจะนั่นไหม
มันก็จะขึ้นได้อีกถ้าไม่ฉีด
เขาต้องฉีดอ่ะ ถ้าฉีดกี่ครั้งถึงจะไม่ขึ้นนะลูก
ไม่รู้อะมันก็ต้องแล้วแต่หมอแหละ
เหรอ
สามารถกำหนดกฎเกณฑ์ได้ โอ้ไปพัทยาอีกแล้วไปทั่วแล้วความสุขทำไปเถอะค่ะ ความสุขอายุเยอะแล้วบนโลกใบนี้ เรามีเวลาอยู่บนโลกนี้ได้ไม่นานแล้วแม่จ้อ ใช้ชีวิตไปเถอะ นะชีวิตเรามันก็ ไม้ใกล้ฝั่งแล้ว <laughs> หนึ่งบาท อ๋อยมาแล้วขอบคุณค่ะเนี่ยเห็นไหมล่ะแม่จ้อมาทีเดียวลูกค้าซื้อเลยเนี่ยสองคนเนี่ยได้แล้วเนี่ยออเดอร์เนี่ยหนึ่งบ้านนะจ๊ะใครใจดีช่วยแพรรี่ด้วยเชิญเลย นี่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 เซ็ตแม่จ้อต้องสั่งอันนี้แม่จ้อกล้ากล้าสั่งตะกร้านี้ไหม อันไหนวะ นี่ตะกร้านี้ เซ็ตลูกคุณหนูค่ะไปหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท ได้ทุเรียนถุงใหญ่สองถุงน้ำพริกถุงใหญ่สองถุง แถมทุเรียนถุงเล็กหนึ่งถุงกากหมูหนึ่งเล็กหนึ่งถุง เป็นเซ็ตลูกคุณหนูนะคะจาก สองพันสองร้อยหกสิบสาม บาทเหลือแค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทลดห้าร้อยบาท เป็นโปรสิบสอง สิบสองแต่ตะกร้ายังอยู่นี่เซ็ตลูกคุณหนูลูกท่านทูตเซ็ตคุณนายจ้อนะคะเออถ้ากดปุ๊บเป็นคุณนายจ้อเลยเพราะว่าเป็นเซ็ต เป็นเซ็ตแบบเซ็ตเซ็ตใหญ่ลดห้าร้อยบาทอืม ให้พี่หลามไปเมื่อกี้หนึ่งร้อยไอ้หลามนี่ก็บุญเวียนเนาะ ไอ้หลามนี่ก็ไปไม่รอดเนาะวนเวียนอยู่กับเจ๊จ้อเนี่ยเนาะ ไอ้หลามนี่ก็ไม่ตื่นอืม ไปโอนให้มันทำไมเดี๋ยวมันเอาไปให้ผู้หญิงหมด ให้ผู้หญิงเลี้ยงมันสิ
ทำไมทองไปอยู่ใต้ลงมาแล้ว
มันหนีลงไป
ไป ถอนไปนู่นเลย
หนึ่งบ้านนะจ๊ะ อ่าไปใครอยากได้เซ็ตลูกคุณหนูเซ็ตลูกท่านทูตไปไปเซ็ตของฝากปีใหม่ ล้างก่อนนะเซ็ตของฝากปีใหม่ปะ ทุกคนพันหกเก้าเก้าจากสองพันสองร้อย จากสองพันสองร้อยหกสิบสามบาท ลดให้กันแบบจอยๆลดให้กันแบบจอยๆไป ลดให้กันแบบจอยๆใครอยาก ไปไปใครอยาก นี่ได้ สั่งแล้วค่ะคุณแม่พี่มนต์ขอบคุณค่ะพี่มนต์สั่งอะไรไป
ไม่เคยเป็นฮองเฮา
เออว่างๆ พี เค ชวน พี เค กันละ <laughs> เดี๋ยวชอบชวน พี เค กันละ ได้เลยค่ะคุณแม่ว่างเมื่อไหร่เจอกันเออ หนึ่งออเดอร์นะคะหนึ่งออเดอร์ หนึ่งบ้านหนึ่งออเดอร์จ้าใครใจดี อ๋อสั่งทุเรียนทอดขอบพระคุณค่ะทุเรียนทอดได้ค่ะ หนึ่งออเดอร์นะคะสามร้อยสี่สิบสามท่านนะคะสวัสดีค่ะ แพรรี่นิมนต์มาฉันเพลได้ไหมฉันเพลที่ไหนล่ะ พูดไปเรื่อยอีกแล้ว พูดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนอีกแล้วพี่มาสั่งน้ำพริกก่อนอย่าเพิ่งไปนิมนต์ไปเพลไปอะไร โป้ยโป้ยไม่ห่าวลูก ไอ้โป้ย ยิ่งพูดยิ่งเอามึงเนี่ยมานี่เลย มาเลยเร็วๆมาตรงนี้ มาเร็วๆยังอีก มาเลยจ้า มาเลยมาเลยทุกคนมาเลย เออมามามาหนึ่งบ้านนะคะสามร้อยหกสิบท่านสามร้อยหกสิบท่านหนึ่งบ้านหนึ่งใจแล้ว หนึ่งบ้านหนึ่งใจสำหรับคนใจดีใครมีน้ำใจก็จิ้มตะกร้าให้แม่ค้าทีนึงนะคะอืม ไปเพิ่มสินค้าหมายเลขเจ็ดลงในตะกร้าแล้วขอบพระคุณค่ะ หนึ่งบ้านนะคะเบาๆหนึ่งบ้านเบาๆจ้ะช่วยด้วยช่วยแม่ค้าด้วยทุเรียนได้น้ำพริกได้คุณแม่ทุเรียนได้น้ำพริกได้ไปช่วยกัน ทุเรียนได้น้ำพริกได้ไปอืม นี่อ่ะเดี๋ยววางตรงนี้เลยให้ทุกคนได้เห็นเลยว่ามันมีสินค้าอยู่ อืม อืมพี่เกียรถือละ นี่น้ำพริกเห็นไหม เห็นน้ำพริกไหมกดตะกร้าแล้ว เห็นน้ำพริกอยู่ข้างหลังมาเอออย่างนี้ดีกว่าเออถือทำไมขี้เกียจ เห็นน้ำพริกไหมจ้ากดตะกร้าเร็วสักหนึ่งถุง น้ำพริกทำเองทุเรียนทอดก็มี ทุเรียนทอดมีน้ำพริกมีกดตะกร้าสิจ้ารออะไรกัน เบาๆหนึ่งบ้านเบาๆแม่เอ้ยนี่ นี่หนึ่งบ้านเบาๆเห็นปะล่ะ อยู่ข้างหลังเนี่ย ช่วยกันเออ เอฟ ซี ครับขอบคุณคุณมิกเซอร์นะคะ คุณมิกเซอร์ขอบคุณค่ะ ไป วันนี้ว่างแล้ววันนี้วันนี้แม่ค้าว่างนะคะอยากขายของอยากขายของอยากให้ทุกคนช่วยกดตะกร้าให้หน่อยนะคะเป็นน้ำจิตน้ำใจกันเออไป ทุเรียนทอดมีอะไรนะทุเรียนทอดมีน้ำพริกมีสักคนละหนึ่งบ้านก็พอแล้ว นะคะน้ำใจ น้ำใจนะมีมาโอ๊ะ น้ำใจค่ะน้ำใจ หนึ่งบ้านมาเลยจ้ะแม่ หนึ่งบ้านมาเลยจ้ะ อืม เอาน้ำพริกอย่างเดียวก็ได้อ่ะมาหนึ่งบ้าน น้ำพริกก็ทำเองทุเรียนทอดก็ทอดใหม่วันต่อวันจ้ะสามร้อยเจ็ดสิบท่าน นะจ๊ะอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากไม่ต้องคิดเยอะ ทุกอย่างโอเค ไม่ต้องโอ้ยเจ็ดคนแล้วได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ เจ็ดคนแล้วขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะคะ เออเจ็ดบ้านแล้วไงแม่อีกสามบ้านได้ปะล่ะ อีกสามบ้านได้ไหมจ๊ะกากหมูเจียวถุงใหญ่ตะกร้าไหนตะกร้านี้เลยค่ะคุณแม่มีโปรนะคุณแม่จะเอาแบบถุงเดียวหรือเอาแบบโปรคะเนี่ยอันเนี้ยเหลือสิบเก้าบ้านเองนะเซตเนี้ย เซตเนี้ยเหลือสิบเก้าออเดอร์เอง นะคะได้กากหมูถุงใหญ่สองถุงและแถมเอ่อกากหมูเจียวหนึ่งเอ่อถุงเล็กถุงหนึ่ง อันเนี้ยได้ได้